สามแยกข้าวหลาม
ไม่ต้องพูดสวยๆเดี๋ยว
แซ่บเวอร์กิน
ไปนั่งคุณลูก
เปิดเนาะ
แอมไปนั่งคุณ
เมียอร่อยผัวนะคะ
เปิดเนี่ย
เขาพูดนั้นปะ
เปิดเพลงด้วยอยากร้องเพลงนะ
กาแฟซอทิพย์
Happy birthday to you.
ไป เซอร์ไพรส์ค่ะเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ Happy birthday
Happy birthday to you.
Happy birthday
Happy birthday Happy birthday
Happy birthday
เหรอ
to
Happy birthday to you
สุขสันต์วันเกิดค่ะ เกิดนะคะเฮงๆรวยๆค่ะท่าน
ค่ะ
ขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆ
ประธาน จ้า
โอ้ขอบคุณครับโอ
รวยๆค่ะ
เทียนยังสองอันเดี๋ยวก่อนนะคะแป๊บนึงค่ะ
้ย ขอบคุณครับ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 
<laughs> บรรยากาศเซอร์ไพรส์ค่ะเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์พิเศษค่ะ
ทุกคน
เซอร์ไพรส์ค่ะ
ทุกคนมายืนอยู่หน้ากล้องยายมนหน่อยเร็ว
ค่ะ
ประธานมา
ประธานเอาเค้กมาด้วยค่ะ
ประธานมาค่ะ ยายมนมีของเล็กๆน้อยๆให้
มาบอกอาจารย์บิ๊กเราสิได้
แต่ก็มากด้วยน้ำใจนะคะมา
กินไหมนะ
โอ้โห
เซอร์ไพรส์วันเกิดท่านประธานค่ะมื้อนี้
ค่ะ ประธานนะคะวันนี้ประธานวันเกิดท่านประธานยศนะคะ
ค่ะ
ยายมนมีของเล็กๆน้อยๆมาให้ท่านประธานค่ะนี่ค่ะ
ภาคลายภาคลายภาคลาย โอ้ตายไปอย่างเงิน
ค่ะ
วันเกิดนะคะ
พันหายสิ
ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณหลายๆครับผมแยกข้าวหลามจง
ได้เลย
<laughs> เฮฮาปาร์ตี้ค่ะ
จ้า
อ่า
เข้าทาง
ค่ะ
ไม่ได้ว่าเองนะเนาะ
เอาเขียงมันไม่ไปพ้อง
เพื่อนนายเพื่อนนะ
สุดยอดสุดยอดโอ้โห
เอ๊ะเจ้าจะบังกล้องฉัน
ดีมากขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณครับผม
คุณครูน้อยกับวายูนำ
เนาะ
เอารถ
คอยมีความสุขนะคะ
ครับขอบคุณครับผมขอบคุณอบอุ่นครับอบอุ่นครับ
ขอให้เฮงๆรวยๆค่ะ
ครับให้เบิร์ดดีไว้เนาะ
มวนๆเป็นนำกันเด้อ
ครับอันนี้ได้หมดเป็นตัดเงิน
เอาหนูอย่าไปตัด
บรรยากาศมวลๆเล็กๆน้อยๆค่ะ
ก็ไปบ้านเลย
วะ
แล้วก็ไปบ้านแล้วค่อยตัดเนาะ
ใครตัดมีมีดไหม
ตัดให้ครบคน
ความประมาทค่ะ
ซ่อมดิ
ซ่อมไปซ่อน
ซ่อน
ขอบคุณไอ
เฮ็ด
นี่ไม่เอ็ดเจ้าตรงนี้หรอก
เอาเลยยาวเลยจ้ะยาวเลย
นี่บอก
เอาเธอก็ได้งูก็ได้
เอาใครก็ไม่ได้คลิปนี้
อะไรเธอ ไป
คลิปนี้ของก็ไม่ได้
โอ้เขาท่าแถววันนี้ไหม
ต้องจะมา
ไปจ้างว่าจะใช้เฮ็ดดีไหม
โมเดลค่ะโมเดลหน่อย
วันนี้วันเกิดครับ
ตั้งกันนั่นเนี่ยมาจะไก่เด้ท่าน
ค่ะ
น้องไอก็ส่ง
สุดยอดสุดยอด
ให้ประ
เบิ่งรถครับ
ธานยศรัวๆเลย ได้รถ10 ล้อไป6 ล้อหรือ10 ล้อไปคัน
ได้รถหกล้อ
เอามาช่องนี้แน่เนี่ยเอามาช่อง
มาช่องนี้แน่สัน
เอามาช่องนี้
เยอะนะคะ
เลย นั่น
เยอะแยกหลัง Official จ้ะ
น่ะแล้วต้องไปทางนั้นดิ
นะครับ สุดยอดมากครับผมขอบคุณครับผม
ขอบคุณเจ้าของช่องนี้
จริงอ่ะมันเปิดเซอร์ไพรส์มาถึงเลยเปิดเพลงมาไป
ครับ
ร้องเองก็ได้หรอ
ขอบคุณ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 หลายๆครับ
กาแฟซอทิพย์ กินเมียอร่อยผัวนะคะ
กินเมียอร่อย
มาอย่างเลย
โทรศัพท์เขาได้งองอโทรศัพท์มีกี่กว่า
ฮะ
น้องที่ขายตัว
ค่ะบรรยากาศค่ะ
กินเนี่ย
บรรยากาศในงานมื้อนี้เซอร์ไพรส์วันเกิดท่านประธานพร้อมค่ะ
ว่าอันนี้ก็ไม่ไล่
ยายมดสิเล่าเพลงอย่างก่อนเจ้ามา
แต่ว่ามันไม่ใช่ไร
บ่มีอย่างบ่
เอาละแค่ก่อนก็ได้ละจ้ะ
ไป
มาแม่ผู้ใดสิร้องเพลงอ่ะมันของยายมดมีแต่เพลงอันนี้เพลง
แยกข้าวหลามนะคะ
เขารอกินนะ
ยายมดร้องมาได้
ซอทิพย์
ค่ะ
กินเมียอร่อยกว่าของซอทิพย์สามแยกข้าวหลามนะคะ
โอ้ย สวัสดีค่ะ